วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี เขตราชเทวี ทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่มูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการ นวัตกรรมการแพทย์ยุคใหม่ ที่รามาธิบดีมุ่งเน้นพัฒนา เพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนคนไทยที่ยั่งยืนอย่างครอบคลุม และขับเคลื่อนวงการแพทย์ไทยให้ก้าวหน้า อาทิ โครงการวิจัยของผู้ที่ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล แผนกวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้แทนจากโรงพยาบาลต้นแบบโครงการรามาธิบดี เพื่อโรงพยาบาลชุมชน ถวายรายงานการช่วยเหลือคนไข้ในชนบทให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถพึ่งพาตัวเองอย่างยั่งยืน ผ่านการสนับสนุนของผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบริจาคผ่านมูลนิธิรามาธิบดี การจัดแสดงรูปแบบจำลอง ศูนย์การแพทย์รามาธิบดีศรีอยุธยา และการสาธิตระบบ Virtual Reality Application เทคโนโลยีเสมือนจริง สามารถจำลองภาพเหตุการณ์ สถานการณ์ และสิ่งแวดล้อม ผ่านการเรียนการสอนของนักศึกษาแพทย์ โดยสแกนภาพสามมิติจากร่างอาจารย์ใหญ่ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่มูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวาระการพิจารณาเรื่องต่างๆได้แก่ การดำเนินงานของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี รายงานกิจการและกิจกรรมมูลนิธิรามาธิบดี รวมทั้งรายงานงบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลนิธิรามาธิบดีจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของคณะแพทยศาสตร์ เป็นโรงพยาบาลรัฐแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับไว้ในพระราชูปถัมภ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางระดมทุนจากผู้มีจิตศรัทธานำไปจัดสรรสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาทางด้านการแพทย์ ช่วยเหลือผู้ป่วยให้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาอย่างเต็มประสิทธิภาพทุกระดับชั้น ภายใต้พันธกิจในการรักษา วิจัย สร้างแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ และสร้างเสริมสุขภาพแก่ประชาชน